ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมากับอยู่กับ KineMaster นะครับใน channel กิติคุณสุขวิเศษนะครับหรือว่า King Back นั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ KineMaster หรือว่าโปรแกรมตัดต่อนั่นเองนะครับ เข้ากันเลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก่อนเลือกก็เลือกอันบนนะครับ นี่ครับ อยู่ทางขวามือนะครับ เขียนว่า Media Mail อะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับกดเข้าไปครับ แปลว่าตอนนี้เราจะมาสอนทำ CG นะครับ ก็คือตอนนี้เราก็เลือก ก่อนว่าเราจะเอาภาพไหน ภาพนิ่งนะครับ ตอนแรก ก่อนแรกก็ภาพนิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหวก็ได้ หรือว่า green screen นั่นเองนะครับผม green screen มันจะเป็นหลังพื้นหลังสีอย่างเงี้ยครับ สีฟ้าสีเขียวนะครับ ใช้ได้แค่สีเขียวกับสีฟ้า หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ อย่างอื่นใช้บ่ได้ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เจออันนี้ครับ ผมก็จะเอาเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกแล้วทีนี้เราก็มากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดวิดีโอ แล้วนี้เราก็จะผมก็จะมาเอามินเนี่ยนครับ รูปมินเนี่ยนนี่ โอเค กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกความเหมาะสมนะครับ ว่าจะเอาสักเท่าไหร่ ผมก็จะเอาแค่นี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับตัวมันมินเนี่ยนก่อน เอา เสร็จแล้วครับ แล้วถ้าว่าคุณปรับอะไรเสร็จแล้วคุณกด ที่อะไรวะ ที่รูปมันนะครับ ที่รูปมินเนี่ยนนะครับ แล้วคุณก็เลื่อนลงมาครับ มันจะมีนี่ครับ คนยืน เท้าเอวนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ไงครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็เลื่อนหน่อยครับ ถ้าคุณอยากได้ หรือว่าอะไรมากมาย คุณก็เลื่อนนะครับ นี่ผมจะเอา แค่นี้ แค่นี้ ก็พอแล้วครับ แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ครับ นี่แหละครับคืออันนี้ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ